น้องไนท์ครับ
ครับ
พอดีสมาชิกก็พูดกันถึงตอนที่น้องไลฟ์สดตลกเรื่องอะไรนะเพชรกับ
เรื่องเพชรในกองทรายครับ
อ่า นั่นนะคะ
ครับ แล้วคนที่เป็นเพชรคือคนดีครับแต่คนที่เป็นทรายคือคนชั่วแต่ไม่ได้ทรายจะ เป็นคนชั่วตลอดนะครับบางทีก็สามารถ กลายเป็นเพชรได้ครับ แล้ว
ถ้าเนื้อถึงเป็นเพชรได้ครับตรงนั้น
อ๋อคือต้องทำบุญใส่บาตรครับ ต้องทำบุญทำทานครับต้องนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานด้วยครับ
อ๋อให้เราปฏิบัติธรรม
ครับ
คือ คนที่ไม่ดีก็สามารถ ปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีได้แล้ว
ครับ เรียกว่ากายครับ
อ๋อ
กลายเป็นคนดีได้ครับ
กลายเป็นคนดีได้ โอเค
แล้ว บางทีคนก็ คิด อยากจะไปอยู่สูงสูงอยากจะขึ้นสวรรค์แต่จิตใจฝักใฝ่ลงต่ำ
อ๋อ เป็นยังไงครับ
อยากขึ้นที่สูงแต่จิตใจ
ลูกช่วยอธิบายรายละเอียดเองเพิ่มเติมให้หน่อยว่ามันหมายความยังไงอะ
ครับ คือเหมือนคนคุณไปให้บุญให้ทานไปทำบุญครับแต่กลับเล่นกลับมาเล่นการพนันกับเพื่อน เล่นฆ่าไก่
อ๋อ
อ๋อทำร้ายสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูกในความหมายเรื่องการทำร้าย
ครับ ถ้ากับบุญก็หมดมีกรรมเพิ่มขึ้น
อื
อ๋อ
มแต่ละ
อ๋อไปทำบุญทำทานแต่ว่ากลับมาก็ยังทำสิ่งที่ ไม่ดีใช่ไหมมันก็กลายเป็นลบล้างกันไปเหรอลบล้างบุญที่เราทำเหรอ
ครับ กลับมา ไม่ อย่าพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่ชั่ว
อ๋อเหรอ
อ๋อมาทำอ๋อใช่แบบนี้เลย
ครับ
มายมุกเหรอ
อ๋อ
อ่า
อ๋อแล้วนะน้องไนท์ก็เลยมีหน้าที่ใช่ไหมลูก
งั้นน้องน้อยก็เลยตอนนี้ที่มีหน้าที่กองเพชรออกจากกองทราย
อ๋อ
อ๋อเข้าใจคือมันปนกันอยู่ในกองทรายนั้นเราไม่รู้ว่าไหนคือเพชรไหนคือทรายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็คือ จุดของยุควิสัญญียุควิสัญญีมีหน้าที่แบบนี้นี่เอง
ยุควิสัญญีก็คือ
อ๋อ มิกสันดีนี่เป็นไงลูกเล่าให้ฟังหน่อย
วิสัญญีก็คือมีทะเลสีเลือดไปแต่คนฆ่าฟันกัน มีคนเชื่อ มีคนดีน้อยมากถูกคนชั่วทำร้ายตายกันเป็นกอง ขนาดยิงอาวุธนิวเคลียร์ใส่กันยิงระเบิด
อ๋อคือมนุษย์เนี่ยฆ่ากัน
มีแต่เรื่องร้ายๆน่ากลัว
ครับฆ่ากันเอง
อ๋อขาดความเมตตาปราณีใช่ไหมลูกอ๋อ
ครับ
เข้าใจลูกอ๋อแสดงว่าคนดีมีน้อยคนชั่วมีเยอะ
ครับ
แสดงว่าลูกลงมาทำ
ตอนนั้นนางอสูรที่อยู่ข้างใต้จะขึ้นมาหมดเลยครับ
อ๋อ
กระสุนที่อยู่ใต้ดินเหรอ
ครับขึ้นมาทั้ง
อ๋ออาวุธใช่ไหมเอาหมายถึงอาวุธใช่ไหมครับลูก
ครับ
อ๋อขึ้นจากได้
งั้นเราต้องช่วยกันอยู่ในการนั่งสมาธิกับสวดมนต์ครับก่อนที่มันจะแยกกันไป
อ๋อให้ปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมให้
อ๋อ ให้ปฏิบัติธรรมเยอะ
ครับ
จิตใจสูงขึ้น
ครับ เราจะได้สามารถหยุดยุควิสัญญีได้ครับ
อ๋อโอเค
อืมโอเคขอบคุณมากเลยครับลูก
ครับเดี๋ยวก่อนครับมันไม่มีเรื่องอะไรจะบอกครับ
อ๋อเรื่องอะไรครับ
ถ้าเราไม่ช่วยกันป้องกันตอนนี้แสงแห่งธรรมอ่อนแอมาก ตอนนี้ อสุรกายเริ่มขึ้นมามากขึ้นแล้ว
อ๋อพวกเปรตสุรกายสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา
ถ้าแสงแห่งธรรม ครับถ้าแสงแห่งธรรมหายไปหมดจะขึ้นมาหมดทั้งอสุรกายเราต้านไม่ไหว
น้องไนท์แล้วอย่างนี้ถ้าเราจะทำยังไงเพื่อให้เราไม่ต้องกลับมาเกิดในยุคมิสัญญีเราสามารถก้าวข้ามไปเกิด
เราก็สามารถทำบุญได้ครับ
ในยุคพระศรีอาน ยุคพระศรีอานได้เลยไหม
ครับเราก็สามารถทำบุญนั่งสมาธิ
ทำบุญอย่างเดียวพอไหมลูก
แล้วก็นั่งสมาธิวิปัสสนาครับ
วิปัสสนากรรมฐานเพื่อสร้างบุญบารมีใช่ไหม
อ๋อ
ครับแล้วก็สวดมนต์ด้วยครับแล้วก็ทำบุญทำทานครับ
ที่พ่อเข้าใจ อ๋อเพื่อเก็บบุญตรงเนี้ย
ครับ
เราจะได้ไม่ไปเกิด
ก้าวข้ามมิตรยุควิสัญญีไปสู่ยุคพระศรีอาเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับลูก
เราจะได้ไม่ไปเกิดในยุคมิสัญญีที่จะ
อืม
มิสัญญีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเยี่ยมมาก
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับลูก
ใกล้แล้วครับ ครับ
ได้ขอบคุณมากลูก
ครับสวัสดีครับ
อยู่ที่คุณจะทำให้ยุควิสัญญี
ครับ
ใกล้เข้ามาหรือคุณจะทำให้ยุควิสัญญีถอยออก
ถอยลง อ๋อ
เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง
ครับ
ครับลูกครับ